ฮัลโหลครับแม่สบายดีไหมอืมไม่ต้องเป็นห่วงแม่แล้กแม่สบายดีผมอยากให้แม่ไม่อยู่ด้วยกันแม่ไปอยู่แบบนั้นไม่ได้หรอกลูกมันแออัดมันแับแค่แม่อยู่ข้างนอกนี่แหละดีแล้วผมเสียใจมากเลยครับแม่ที่ไม่ได้มาดูใจแกตอนแกสิ้นลม ไม่เป็นไรหรอกนะแกไปสบายแนละ้ถ้าขาดหรืออะไรอะ่ะบอกเราได้นะเพื่อนเราไม่รบกวนหนายหรอกแค่นี้นายก็ช่วยเยอะแล้วเพราะแต่ตอนนี้ทํางานอะไรอยู่นะไปไรไปนะทำสวนนิดนิดหน่อยๆน่อยหลักก็ดูแลแม่อ้อเหรอแล้ว้าทำงานแบบเนี้จะเอาเงินที่ไหนมาดูแลแม่แล้วจะมีเงินมีทองกับเขาตอนไหนกันแล้วเท่าที่มีแตเพื่อน ลกเนาะฝนตกขึ้นเร็วจังสแสดงโอ้ยตัดยาหรือเหรอตัดเฉยๆนี่แหละมันลกุกหาเรื่องหาโอกาสออกกำลังกายด้วยละ่ะยานุษยานุษย์มาดูนั่นสิอะไรอ่ะตะแดงนั่นไง ลูกชายยายปัดะ่ะฉันไม่เคยเห็นมันไปทำงานที่ไหนเลยอะ่ะวันวนะ่ะขูกอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไล่ไปนาเหมือนชาวบ้านเขาเลยไม่เหมือนลูกชายอนุษย์อ่ะเรียนจบวิศวกรทำงานกรุงเทพส่งเงินส่งทองมาให้แม่ทุกเดือนโอ้โหอยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อนะอยากกินอะไรก็ได้กินไม่ต้องอดอดอยากๆสาบายจ้า ดีไหมวันนี้นบบจ้าวันนี้ไม่เอาอะไรบ้างคะอืมเอากระหล่ำโรนึงแล้วก็เนื้อโรนึงจากมีเนื้อส,สวยๆเหมือนเดิมใช่ไหมลูกจ้าฉันเตรียมไว้ให้ยนุชเหมือนเดิมนั่นแหละว่าแต่ยนุชย์น่ะน่าอิจฉาเนาะลูกส่งเงินมาให้ไม่ขาดมือเลยอืมอยู่บ้านสบายเลยเนะาะเดี๋ยวจัดให้แป๊บนึงทั้งหมดเท่าไหร่จา้าทั้งหมด4 5 0จ้า ทางตอนค่าแม่ครับพุ่งค่ะวันนี้มีลูกออปสปาซิลขายไหมครับมีจ้าเตรียมให้อยู่ครับนะทั้งหมดกี่บาทครับเจ๊ทั้งหมด30บาทจ้ะอ๋อครับครับ ฮัลโหลว่าไงลูกฮัลโหลครับแม่สบายดีไหมอืมไม่ต้องเป็นห่วงแม่แลูกแม่สบายดีแล้วกินข้าวหรือยังอืมแม่กำลังกินข้าวอยู่ลูกผมอยากให้แม่มาอยู่ด้วยกันผมชวนแม่หลายครั้งแล้วแต่แม่ก็ไม่ยอมมาสักทีแม่ไปอยู่แบบนั้นไม่ได้หรอกลูก มันแออาจมันคับแค่จะไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกอืมและอีกอย่างแม่ไม่รู้จักใครเลยที่นั่นนะ่ะแม่อยู่มันนอกนี่แหละดีแล้วว่าแต่ลูกเธอตั้งใจทำงานนะหาเงนินหาทองครับแม่เงินที่ผมส่งให้แม่ทุกเดือนแม่พอใช้อยู่ใช่ไหมจ้า พอใช้อยู่ไม่ขาดเหลืออะไรหรอกครับแม่งั้นผมไปทำงานก่อนนะครับจ้านั่งใจทำงานนะลกูกจ้าจ้าจ้าโอ้ยแม่ก็ตีแรงเกินเอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอามาว่ารับแล้วแม่ าวคุณปัดอยู่ไหมคะคุณปัดเชิญรำยาที่ช่องหนึ่งคะ่ะคุณปัดอยู่ไหมคะ สวัสดีครับหมออสวัสดีค่ะผมมารับยาแทนคุณแม่ปัดค่ะอ๋อโอเคจ้าค่ายาแม่ปัดสาสิบาทนะคะเดี๋ยวเชิญชำระเงินที่ช่องการเงินนะคะแล้วก็กลับมารับยานะคะที่ตรงนี้นะคะอโอเคครับอขอบคุณครับคุณหมอค่ะครับคุณมุชนาหค่ะเชิญรับยาที่ช่องหนึ่งนะคะอยู่ไหมคะคุณมุชนาหเชิญค่ะแม่เองจ้าค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ ยาก,กินเหมือนเดิมนะคะคุณแม่เช้ากลางวันเย็นค้างระสองเม็ดค่ะคุณแม่นี่ดีเนาะมีลูกชายดูแลดีถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยคงไม่ดูแลดีขนาดนี้ค่ะจ้าดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณแม่ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะจ้า ดูลแลลูกก็ได้นะเดี๋ยวผมช่วยงานทางนี้มาคุณพ่อครับเราจะกลับบ้านตอนไหนครับคุณพ่อ,พอผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอยู่ที่นี่อ่ะไม่สบ,บายอยู่บ้านเราเลยเรากลับบ้านกันเถอะพ่อใจด้วยนะเพื่อนขอบคุณมากเว้ยที่มาช่วยงานโอเคไว้เจอกันไว้เจอกันเจอกันขอบคุณนะครับแม่ เสียใจด้วยนะลูกผมเสียใจมากเลยครับแม่มที่ไม่ได้มาดูใจแกตอนแกสิ้นลมไม่เป็นไรหรอกนะแกเป็นสบายแนละ้วแม่ไปก่อนนะลูกขอบคุณแม่กบแม่ขอบใจในายมากนะอยู่ใช้งานตั้งแต่ต้นจนจบเลยอื ถ้าขาดหรืออะไรอะ่ะบอกเราได้นะเพื่อนทำไมรบกวนหนายหรอกแค่นี้นายก็ช่วยเยอะละว,ว่าแต่ตอนนี้ทํางานอะไรอยู่อ๋อวันๆเราก็ไม่ได้ทําอะไรหรอกไปเล่นไปนาะทําสวนนิดนหน่อยหนลอวหลักก็ดูแลแม่อ้อหรอแล้วา,าทำงานแบบเนี้จะเอาเงินที่ไหนมาดูแลแม่แล้วจะมีเงินมีทองกับเขาตอนไหนกันแบบนี้ก็ไม่รวยสักทีสิ ก็เท่าที่มีแหละเพื่อนไปก่อนนะเซียนันเพื่อน<ๆ>กลับยังแม่สงสารย็ยนุชเนาะขนาดลูกชายที่แกรักนักรักหนายังไม่มาดูใจแก,กตอนสิ้นลมเลยทิวแม่ว่านะการที่เราเกิดเป็นคนจนอย่างเงี้ยมันก็ดีอีกอย่างนะลูก แม่ยังมีทิวมาคอยดูแลแม่ว่าแม่ไม่อยากรวยแล้วละลูกดูอย่างเยนุสสิลูกแกนะ่ะส่งเงินมาให้ใช้อะ่ะมีเงินมีพอตั้งมากมายอะ่ะแต่ส่งเงินมาให้แม่จนไม่รู้ว่าแม่ตายไปกับบ้านเรา ก็จะข้ามเราเลยนะพี่เรากลับเป็นเทองานที่เนี่ยมันก็เสร็จเรียบร้อยหมดร้อนนะไม่มีอะไรเหลือแล้วเราอ่ะต้องขับรถกลับกรุงเทพอีกไกลเลยนะพี่จูโนโ่ก็บ่นก็งองแงแล้วนะพี่ไม่อยากอยู่แล้วแต่บ้านเรากันนะ พี่เทิรพี่เทิรพี่พี่เทิรพี่รู้ไหมเนี่ยว่าเงินที่พี่ส่งให้แม่ทุกเดือนอะ่ะแม่ไม่ได้ใช้สักบาทเลยนะเ <Huh? S 1> นี่ยสองปีมาแล้วนะพี่ฉันอะ่ะไปเช็คสมุดบัญชีมาไม่มียอดถอนออกเลยมีแต่ยอดโอนเข้า พ่อครับพ่อจะรองไห้ทำไมาครับโตขึ้นผมจะตั้งใจทำงานหาเงนินนะครับผมอยากให้คุณพ่อสบายเหมือนคุณย่าครับผมจะให้พ่ออยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรผมจะดูแลพ่อ และก็ส่งเงินมาให้พ่อใช้เองครับ